สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมถ้าหากจะพูดถึงนักมวยปล้ำหญิงที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นพี่หรือบางคนอาจจะบอกว่าเป็นรุ่นแม่แล้วก็ว่าได้นะครับที่อยู่กับวงการมวยปล้ำมานานนะฮะและก็ปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงปล้ำอยู่นะครับผมนั่นก็คือ Natalya นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นนักมวยปล้ำที่ฝึกมาจาก The Hart Family Dungeon ด้วยนะครับผมเป็นลูกหลานของตระกูลฮาร์ตนะครับผมเป็นลูกสาวของจิม The Anvil Neidhart นะฮะแล้วก็แน่นอนว่าเป็นหลานของ The Hitman Bret Hart นั่นเองนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยก็อยู่กับสมาคม WWE มานับสิบกว่าปีแล้วนะครับเธอคนนี้เนี่ยมีเรื่องน่าสนใจมากมายก็ถ้าพร้อมแล้วก็มารับชมกันเลยครับผม สำหรับข้อที่หนึ่งนะครับผม Natalya นะฮะมีชื่อจริงว่านาตาลีแคทเธอรีนไนท์ฮาร์ตวิลสันนะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปีคศหนึ่งเก้าแปดสองครับผมเป็นนักมวยปล้ำหญิงชาวแคนาดานะฮะปัจจุบันเนี่ยอายุ สามสิบแปด ปีครับผมส่วนสูง ห้าจุดห้า ฟุตหรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะฮะน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบหก ปอนด์หรือประมาณ หกสิบสอง กิโลกรัมครับโดยเธอเนี่ยเปิดตัวในฐานะนักมวยปล้ำครั้งแรกนะครับเมื่อปี สองพัน ครับผมและได้ทำในหลายๆอย่างนะครับเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับก่อนที่เธอจะเซ็นสัญญากับ WWE ในปี สองพันเจ็ด และอยู่มาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับผมปัจจุบันนี้ถ้าเปรียบ Natalya นะครับกับนักมวยปล้ำผู้ชายเนี่ยก็คงจะเหมือนเหมือนกับแรนดี้ออตันอะไรประมาณนี้นะฮะที่แบบว่าเป็นรุ่นใหญ่ๆที่ไม่ต้องการจะประสบความสำเร็จอะไรมากเท่าไหร่แล้วนะเพียงแต่ว่าอยู่เพื่อผลักดันนักมวยปล้ำรุ่นน้องนะครับเพื่อให้รุ่นน้องดูดีเพื่อให้รุ่นน้องเนี่ยได้มาเชิดชูวงการมวยปล้ำต่อไปอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นตำแหน่งสำคัญมากๆนะครับในวงการมวยปล้ำครับผม และตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับผมก็จะขออนุญาตเรียกชื่อเธอเนี่ยว่าแนตตี้แทนนะครับผมเพื่อจะได้ไม่เกิดความสับสนนะฮะว่าตกลงชื่อเขาเนี่ยอ่านว่ายังไงนะฮะมีการถกเถียงกันมาเยอะมากๆแล้วจริงๆนะครับเราก็จะขอเรียกว่าแนตตี้ก็พอนะครับผมข้อที่สองนะครับผมถ้าหากในความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับแนตตี้เนี่ยเธอก็เป็นนักมวยปล้ำที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่มีฝีมือดีมากเลยทีเดียวคนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของทักษะครับผมท่าจับทุ่มจับล็อกต่างๆเนี่ยนะครับเรื่องของมวยปล้ำท่าพื้นฐานเนี่ยนะครับตลอดจนถึงมวยปล้ำชั้นสูงด้วยเช่นกันฮะและเคล็ดลับการต่อสู้จำพวกนี้เนี่ยนะครับแนตตี้เนี่ยถนัดและทำได้ดีมากๆนะฮะเนื่องจากว่าเธอเนี่ยโตมาและฝึกมาตั้งแต่เด็กนะครับผมอีกทั้งครอบครัวของเธอเนี่ยก็เป็นครอบครัวนักมวยปล้ำด้วยนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นแนตตี้ใน WWE เนี่ยนะครับก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับผมเพราะนั่นไม่ใช่ฝีมือที่แท้จริงของเธอครับ ข้อที่สามนะครับผมต่อจากข้อที่แล้วเนี่ยที่ว่าแนตตี้เนี่ยครับโตมาจากตระกูลนักมวยปล้ำอันเป็นตำนานและยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับนั่นก็คือตระกูลฮาร์ตนะครับก็เริ่มต้นมาตั้งแต่สตูฮาร์ตนะฮะซึ่งเป็นปู่นะครับผมแล้วก็เบรตเดอะฮิตแมนฮาร์ตนะฮะที่เป็นลุงนะฮะแล้วก็จิม The Anvil ไนท์ฮาร์ตนะครับที่เป็นพ่อของเธอนั่นเองนะฮะรวมถึงโอเวนฮาร์ตด้วยนะฮะแล้วก็อีกหลายคนเลยครับนักมวยปล้ำตระกูลฮาร์ตครับที่ล้วนแล้วแต่มีฝีมือยอดเยี่ยมทั้งนั้นนะฮะและก็มีชื่อเสียงทั่วทั้งวงการมวยปล้ำอาชีพทั่วโลกเลยนะฮะนอกจากนี้เนี่ยตระกูลฮาร์ตเนี่ยนะครับยังสอนมวยปล้ำอีกด้วยนะฮะอย่างที่เราเกริ่นไว้ต้นคลิปนะฮะมีลูกศิษย์สำนักเนี่ยมากมายเลยครับผมแต่ละคนเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ระดับเทพทั้งนั้นมีประสบการณ์มากมายทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นเนี่ยครอบครัวของแนตตี้เนี่ยนะครับจึงเป็นครอบครัวมวยปล้ำที่แท้จริงเลยทีเดียวครับผมและยังได้รับการยอมรับในความยิ่งใหญ่ของตระกูลนี้ด้วยจากแฟนๆทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับผม ข้อที่สี่นะครับผมหลายคนอาจยังไม่ทราบนะฮะหรือว่าอาจจะลืมลืมไปแล้วนะฮะว่าแนตตี้เนี่ยนะครับเธอได้แต่งงานแล้วครับซึ่งคู่สมรสของเธอเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลครับเขาก็คืออดีตนักมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นามว่าไทสันคิดนั่นเองนะฮะโดยทั้งสองเนี่ยนะครับได้แต่งงานกันเมื่อปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมาฮะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันอย่างหวานชื่นจวบจนปัจจุบันนี้นะฮะและทางเราเนี่ยนะครับก็ขอให้สองคนนี้มีอนาคตของชีวิตคู่ที่ดีและก็อยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่านะฮะมีทายาทนักมวยปล้ำสืบต่อมากับตระกูลฮาร์ตนะครับเพื่อจะได้ทำในสิ่งที่พวกเขารักและทำมาตลอดทั้งชีวิตโดยเร็วนะครับผม ข้อที่ห้านะครับผมอย่างที่บอกนะครับว่าคู่รักอย่างแนตตี้กับไทสันคิดนั้นเนี่ยเป็นคู่ที่น่าสนใจมากนะฮะซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ได้คบหากันมานานแล้วนะครับรู้จักกันมาตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นนู่นเลยนะครับซึ่งก็มีบางคนนะครับที่มองว่าความรักของสองคนนี้ก็คงจะไม่ได้อยู่นานมากเท่าไหร่หรอกก็คงเป็นเพียงแค่ความรักวัยรุ่นอะไรเงี้ยวัยเดียวกันเดี๋ยวก็เลิกอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ในที่สุดเนี่ยทั้งสองก็พิสูจน์ให้เห็นว่านะครับถึงแม้พวกเขาจะยังเด็กเนี่ยยังอายุน้อยนะครับก็เป็นวัยรุ่นแต่ความรักของพวกเขาเนี่ยนะครับก็เป็นความรักจริงที่มั่นคงครับและก็ยังรักกันอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมพวกเขาเนี่ยใช้เวลาในฐานะแฟนเนี่ยนะครับมาถึง สิบสอง ปีนะครับผมเพื่อที่จะศึกษาดูใจกันนะฮะให้แน่ใจว่าพวกเขาเนี่ยสามารถเข้ากันได้จริงๆนะฮะและตลอดเวลาเนี่ยก็เจอปัญหาและอุปสรรคมากมายนะครับแต่ทั้งคู่เนี่ยก็ช่วยกันผ่านมาได้ฮะและในที่สุดเนี่ยนะครับทั้งสองก็ตัดสินใจย้ายเข้ามาพักอาศัยอยู่ด้วยกันนะฮะและแต่งงานกันในปี สองพันสิบสาม นั่นเองครับอย่างที่เราบอกไปในข้อที่แล้วนะฮะ ข้อที่หกนะครับผมยังไม่จบกับเรื่องราวชีวิตคู่ของแนตตี้กับไทสันคิดนะฮะโดยข้อนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาพูดถึงที่มานะครับว่าพวกเขาเนี่ยเริ่มรู้จักเริ่มชอบกันเริ่มเป็นแฟนกันได้อย่างไรนะฮะโดยเรื่องมีอยู่อย่างนี้ครับผมไทสันคิดในวัยเด็กนั้นนะครับเขาก็อยากจะเป็นนักมวยปล้ำอาชีพเช่นกันครับเขาจึงตัดสินใจเข้าไปฝึกฝนอยู่กับ The Hart Family Dungeon นั่นเองนะฮะแล้วก็ยังได้ย้ายเข้ามาอยู่กับครอบครัวฮาร์ตนะฮะเพื่อให้ได้รับการฝึกมวยปล้ำและเรียนรู้สิ่งต่างๆอย่างเต็มที่นะฮะตอนนั้นเนี่ยไทสันคิดเพิ่งจะมีอายุสิบสี่ปีเท่านั้นฮะและได้ไปพบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับซึ่งเธอคนนี้เนี่ยนะครับก็ฝึกอยู่ในยิมด้วยกันนะฮะใช่แล้วครับผู้หญิงคนนี้ก็คือแนตตี้นั่นเองนะฮะโดยตอนนั้นเนี่ยแนตตี้ก็เพิ่งจะมีอายุสิบสองเท่านั้นครับทั้งสองเนี่ยจึงพูดคุยทำความรู้จักกันนะฮะแต่ทว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้รักกันหรือชอบอะไรกันหรอกครับเพราะว่ายังเด็กอยู่นะฮะจึงเป็นแค่เพื่อนกันใสๆนะฮะจนกระทั่งเวลาผ่านไปเจ็ดปีนะฮะทั้งสองเนี่ยก็โตเป็นวัยรุ่นแล้วนะฮะในที่สุดความที่เจอหน้ากันทุกวันเนี่ยนะครับจนรู้สึกผูกพันจากตอนแรกที่เป็นแค่เพื่อนเนี่ยก็เปลี่ยนมามีความรู้สึกดีต่อกันมากขึ้นนะฮะแล้วก็ได้ออกเดทกันนะครับผมซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นที่มาของทั้งสองตั้งแต่พบกันนะฮะจนเป็นเพื่อนกันออกเดทกันเป็นแฟนกันนะฮะและในที่สุดก็มาแต่งงานเป็นสามีภรรยากันในปัจจุบันนั่นเองนะฮะอารมณ์ประมาณว่ามาเรียนมวยปล้ำเนี่ยนะครับแล้วดันตกหลุมรักลูกสาวของเจ้าของค่ายนะครับจนได้แต่งงานกันนะฮะโอ้โหก็เรียกได้ว่าไทสันคิดของเราเนี่ยก็ร้ายกาจพอสมควรนะฮะ ข้อที่เจ็ดนะครับผมเราจะมาออกจากเรื่องความรักกันสักนิดหนึ่งนะครับแล้วมาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับกับโครงการรถคันแรกนะครับผมซึ่งอ่าบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมชื่อโครงการมันฟังดูคุ้นๆเหมือนเคยได้ยินในประเทศไทยหรืออะไรอย่างนี้แต่ของแนตตี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโครงการที่มีในประเทศไทยครับผมซึ่งโครงการรถคันแรกของแนตตี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นโดยคุณปู่ของเธอครับก็คือสตูฮาร์ตนั่นเองนะฮะที่ได้คิดที่จะมอบรถคันแรกให้กับหลานสาวสุดที่รักอย่างแนตตี้นั่นเองนะฮะและในที่สุดสตูฮาร์ตเนี่ยก็ได้มอบรถของเขานะครับเป็นของขวัญให้กับแนตตี้โดยเป็นรถ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า Cadillac Eldorado นะฮะสีเขียวนะฮะซึ่งเป็นรถที่คุณปู่เนี่ยใช้งานและรักมันมากนะฮะจึงตั้งใจจะนำมาให้หลานสาวได้ใช้นะฮะแล้วก็ดูแลรถคันนี้ต่อไปนั่นเองครับผมแนตตี้เนี่ยบอกว่ามันเป็นรถที่เธอชื่นชอบมากนะครับเพราะมันเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของคุณปู่ของเธอนะฮะซึ่งภายในรถเนี่ยก็สวยนะฮะมีเบาะกำมะหยี่ที่สวยสุดๆไปเลยอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าว่าถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นรถของปู่เนี่ยนะครับสภาพก็อาจจะไม่ต่างจากปู่เท่าไหร่นะฮะอาจจะมีชำรุดบ้างบางส่วนนะฮะซึ่งรถคันดังกล่าวเนี่ยนะครับก็น่าเสียดายตรงที่เบรกของรถเนี่ยทำงานได้ไม่ค่อยเต็มที่นะฮะหรือว่าจะบอกว่าเบรกไม่ค่อยอยู่นั่นแหละนะฮะแนตตี้เนี่ยก็บอกว่าทันทีที่เธอได้กุญแจรถจากปู่เนี่ยนะครับก็ดีใจมากจนถึงกับรีบกระโดดขึ้นรถนะฮะแล้วก็ทดลองขับเลยครับผมนำไปซิ่งลองเครื่องยนต์หน่อยนะฮะแต่ถ้าว่าอย่างที่บอกแหละครับรีบจนไม่ได้ทันฟังปู่เตือนนะครับว่าเบรกเนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่มันก็ไม่ทันแล้วครับผมแนตตี้เนี่ยขับออกไปด้วยความดีใจนะฮะและในที่สุดเนี่ยเธอก็ซิ่งเกือบเสียหลักนะฮะแล้วก็ลงข้างทางไปนะแต่ก็โชคดีที่เธอไม่เป็นอะไรนะและกลับมาบ้านได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับแนตตี้เนี่ยบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะครับทำให้เธอเนี่ยได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยนะครับจากการขับรถคันนั้นครับผมแม้ท่านผู้ชมถ้าขับรถขับลาหรือมอเตอร์ไซค์หรือยังไงเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยก็ระวังตัวกันด้วยนะครับผมเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะฮะ สำหรับข้อที่แปดนะครับผมแนตตี้เนี่ยเป็นนักมวยปล้ำมานานหลายปีแล้วนะครับและเธอเนี่ยก็ได้มีชุดที่สวมใส่ในการขึ้นปล้ำมาหลายชุดเหมือนกันนะครับก็เหมือนนักมวยปล้ำทั่วไปครับผมก็มีการเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวบ้างเพื่อให้มันไม่จำเจนะฮะแต่ทุกท่านทราบหรือไม่ครับว่าแค่ชุดมวยปล้ำเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องราวสำคัญที่ซ่อนอยู่นั่นก็คือเรื่องของความรู้สึกและคุณค่าทางจิตใจนั่นเองฮะโดยแนตตี้เนี่ยบอกว่าชุดที่เธอสวมใส่นั้นนะครับเป็นชุดที่ตัดและจัดทำโดยช่างคนเดิมตลอดเลยนะครับโดยช่างสองคนนี้มีชื่อว่าเทอรี่และจูลี่ครับผมอีกทั้งทั้งสองคนนี้เนี่ยครับยังเป็นผู้ที่เคยออกแบบและทำชุดให้กับนักมวยปล้ำตระกูลฮาร์ตอีกด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณลุงของเธอนะฮะซึ่งสีของชุดที่โดดเด่นของตระกูลฮาร์ตเนี่ยนะครับตระกูลฮาร์ตเป็นตระกูลเดียวเลยนะในวงการมวยปล้ำที่แบบใส่สีชมพูแล้วโคตรเท่เลยจริงๆทุกคนนะครับโคตรเท่เลยนะผมว่านะซึ่งธีมสีชมพูดำเนี่ยนะครับก็ริเริ่มมาจากช่างสองคนก็คือเทอรี่และจูลี่นั่นเองนะฮะดังนั้นชุดที่เธอใส่เนี่ยนะครับทุกชุดที่ขึ้นมาบนสังเวียนเนี่ยมีความหมายสำคัญมากๆสำหรับเธอเสมอนะครับผม ข้อที่เก้านะครับผมคนเรานั้นเนี่ยครับไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามก็ย่อมมีสิ่งที่ทำให้ตัวเองกลัวบ้างนะฮะไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับผมเช่นบางคนเนี่ยก็อาจจะกลัวสัตว์บางชนิดก็ว่าไปนะฮะเช่นเดียวกับแนตตี้ครับผมเธอเนี่ยก็แม้ว่าจะเป็นนักมวยปล้ำที่เข้มแข็งเหมือนกับคุณพ่อคุณลุงของเธอนะฮะแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยเธอก็เป็นผู้หญิงนะฮะและก็มีสิ่งที่ชอบรวมถึงสิ่งที่กลัวก็เหมือนกันนะครับผมซึ่งทั้งสองเนี่ยนะครับก็คือสัตว์นั่นเองนะฮะและมากันที่สัตว์ที่แนตตี้ชอบกันก่อนเลยนะครับถ้าใครที่ follow แนตตี้ตามโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ว่าเป็น Instagram หรืออะไรอื่นๆเนี่ยนะครับก็คงจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าเธอเนี่ยชอบแมวเป็นอันมากเลยนะครับแนตตี้เนี่ยเธอเปิดเผยว่าเป็นคนที่ชอบแมวมากๆนะฮะและจะเรียกว่าเธอเนี่ยเป็นทาสแมวก็ได้เลยทีเดียวเพราะนั่นคือสิ่งที่เธอเป็นจริงๆนะครับซึ่งแนตตี้เนี่ยนะครับก็แน่นอนว่าเธอรักแมวและก็เลี้ยงดูเป็นอย่างดีครับผมเหมือนลูกแท้ๆนะที่แทบจะเรียกได้ว่าเก็บไว้บนหิ้งเลยทีเดียวนะฮะนอกจากนี้เนี่ยเธอก็ยังชอบจิงโจ้อีกด้วยครับผมเธอตกหลุมรักจิงโจ้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็นนะฮะเมื่อเดินทางไปออสเตรเลียในปี ส องพันแปด ครับส่วนสัตว์ที่แนตตี้กลัวที่สุดเนี่ยก็คือแมงมุมนะฮะก็ไม่ต่างอะไรจากผมนี่แหละนะฮะซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะฮะก็แค่บอกว่าฉันกลัวแมงมุมจบแค่นี้เลยนะครับก็พอแล้วนะฮะก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับเพราะตัวผมเองเนี่ยก็กลัวแมงมุมนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านก็น่าจะกลัวแมงมุมเหมือนกันนะฮะ และสำหรับข้อสุดท้ายนะฮะจบจากเรื่องสัตว์ที่แนตตี้กลัวเนี่ยนะครับก็มาพูดถึงบุคคลในชีวิตจริงเนี่ยนะครับที่แนตตี้กลัวกันบ้างนะครับผมไม่ใช่ใครอื่นครับผม The Undertaker นั่นเองนะฮะแหมก็ Undertaker นะครับอย่างที่ทราบกันดีว่าเขาคือตำนานนักมวยปล้ำที่เป็นที่ชื่นชอบและเป็นขวัญใจของแฟนๆมวยปล้ำทั่วโลกนะฮะแต่นั่นนะครับไม่ใช่สำหรับแนตตี้ครับผมเพราะว่าเธอเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยกลัวเทเกอร์เป็นอย่างมากเลยนะฮะเทเกอร์คือสัปเหร่อครับคือชายที่มีพลังเวทมนต์คาถาความลี้ลับแล้วก็มีทั้งความลึกลับและก็ที่สำคัญเนี่ยคือสามารถกลับดวงตาให้เป็นสีขาวทั้งหมดได้อีกด้วยนะครับเออตัวผมเองในฐานะแฟนมวยปล้ำเนี่ยก็เคยเลียนแบบเขาอยู่หลายๆครั้งนะครับการปลิ้นตากลับไปให้มันเป็นสีขาวทั้งลูกเนี่ยซึ่งผมเองเนี่ยก็ทำไม่ได้นะครับผมสิ่งนี้เนี่ยทำให้แนตตี้นะครับตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวอันเดอร์เทเกอร์เป็นอย่างมากครับแม้ว่าจะรู้ว่าเทเกอร์เนี่ยก็เป็นแค่ตัวละครมวยปล้ำก็ตามครับแต่เธอเนี่ยก็กลัวอยู่ดีครับเธอยังบอกอีกว่าตอนที่เธอพบกับเทเกอร์ครั้งแรกๆเนี่ยนะครับเทเกอร์เนี่ยมักจะหยอกล้อนะฮะแล้วก็แกล้งขู่เธอเสมอนะฮะตอนพบกันหลังฉากนะฮะและแนตตี้เนี่ยก็กลัวทุกครั้งเลยทีเดียวนะฮะซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นแค่ความน่ารักที่เพื่อนร่วมงานของคุณพ่อนะฮะและก็คุณลุงของเธอเนี่ยล้อเล่นกับเธอเท่านั้นเองครับผมก็เหมือนกับอาแกล้งหลานนั่นแหละนะฮะจนปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าเธอจะโตเป็นผู้ใหญ่และสนิทกับเทเกอร์มากขึ้นนะฮะทุกครั้งที่เธอย้อนนึกถึงช่วงแรกๆของเธอที่เคยเจออันเดอร์เทเกอร์เนี่ยครับก็ยังคงหลอนอยู่ดีครับผมแม้อันเดอร์เทเกอร์ของเรานี่ก็เรียกได้ว่ามีมุกตลกเหมือนกันนะฮะชอบแกล้งคนเหมือนกันนะฮะแหมก็อย่าไปแกล้งหลานสิป๋านะฮะก็ซึ่งเทเกอร์เนี่ยกับเบรทฮาร์ทกับจิมไนฮาร์ทเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะฮะที่เคารพซึ่งกันและกันนะฮะและเคยทำงานร่วมกันมาบ่อยครั้งแล้วนะฮะดังนั้นก็อย่างที่บอกครับแนตตี้เนี่ยก็เปรียบเสมือนหลานคนหนึ่งของอันเดอร์เทเกอร์เลยทีเดียวครับผม และก็จบไปแล้วครับกับสิบเรื่องจริงที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเกี่ยวกับแนตตี้นะฮะ Natalya ไนท์ฮาร์ทนั่นเองนะครับผมซึ่งก็อย่างที่เราได้เกริ่นไว้ต้นคลิปนะครับปัจจุบันเนี่ยก็ถ้าเทียบกับนักมวยปล้ำชายก็คงจะมีตำแหน่งประมาณแรนดี้ออร์ตันอะไรประมาณนี้นะฮะเนื่องจากว่าเธอเองก็ไม่ได้ต้องการความสำเร็จอะไรมากเท่าไหร่แล้วเนื่องจากเธอก็อยู่ในวงการมานานมากพอสมควรแล้วนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าขึ้นชื่อมากพอที่ในอนาคตเนี่ยนะครับจะถูกมองย้อนกลับมาว่าเป็นนักมวยปล้ำในตำนานคนหนึ่งเลยทีเดียวครับผมถึงแม้ว่าเธอเนี่ยจะไม่ได้ประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่นะฮะหรือว่าไม่ได้โอกาสในการแสดงความสามารถมากเท่าไหร่ด้วยซ้ำนะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็มากเพียงพอที่จะทำให้โลกรู้นะครับว่าเธอคนนี้ก็เป็นนักมวยปล้ำที่เก่งมากๆและสำคัญมากๆของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อีกคนหนึ่งเลยครับผมอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อสำหรับหญิงคนนี้นะครับเราก็ต้องติดตามรอดูต่อไปครับผมและสำหรับวันนี้นะครับถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสถานีมวยปล้ำเอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับมวยปล้ำที่จะนำมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกสัปดาห์เลยนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากนะครับตอนต่อไปของสิบเรื่องจริงที่ท่านผู้ชมอาจยังไม่รู้เกี่ยวกับนักมวยปล้ำจะเป็นนักมวยปล้ำคนไหนก็ติดตามรอดูไว้นะครับและสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากเช่นเคยครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมสถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อนสวัสดีครับ